สวัสดีครับ พบกับผมเซลล์เต่านะครับฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสคลองหลวงนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอรุ่น XLT นะครับ แต่งได้ตามใจคุณ คันนี้นะครับ ลูกค้าแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เริ่มต้นด้วยกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับ FORD พร้อมไฟ 3 จุด มีครอบไฟหน้ามาให้ ใส่คิ้วล้อ 6 นิ้วทรงแรปเตอร์นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ ใส่ยางโตโย AT ขอบ 18 นะครับ คันนี้มีแต่งเพิ่มเติมที่ราวหลังคาด้วยนะครับ ใส่เบ้ารองมือจับเรนเจอร์ ใส่ roll bar ของ Hamer นะครับ ครอบฝาน้ำมัน มีกาบฟอร์ดฝาท้ายนะครับ แล้วก็มีกันชนเหล็กมาด้วยนะครับ ไม่ต้องแต่งออฟโรดจ๋านะครับ แต่งแค่พอสวยงาม ตามสไตล์ของคุณลูกค้าเลย ข้อดีของรถฟอร์ดนะครับ ลูกค้าสามารถแต่งได้ดั่งใจลูกค้า หากท่านใดสนใจออกรถฟอร์ดนะครับ ติดต่อหาผมได้นะครับ เซลล์เต่า 088-949-6936 ต้องการแต่งแบบไหนชอบสไตล์แบบไหน เพียงแค่บอกเรามาครับ เดี๋ยวเราจัดชุดแต่งให้ได้สวยดั่งใจเลยครับ ออกรถทั้งทีต้องแต่งให้ได้ดั่งใจเราครับผม ท่านใดสนใจทดลองขับหรืออยากชมรถจริงนะครับ โทรนัดผมได้นะครับ เจอกันที่โชว์รูมฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสคลองหลวงได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกัน สวัสดีครับ